ครับผมขออนุญาตอธิบายเป็นวิดีโอนะครับ Glock 30 เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือเป็น Glock 30 ธรรมดา Glock 30 SF กับ Glock 30S นะครับ Glock 30 กับ Glock 30 SF จะใช้สไลด์ เหมือนเดียวกันนะครับ แต่ส่วน SF เนี่ย ซึ่งย่อมาจาก Short Frame นะครับ Short Frame ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเฟรมนี้สั้นลงนะครับ แต่เป็นการ short frame ตรงนี้ครับ ช่วงระหว่างคอเนี่ยครับคอปืนเนี่ยที่เราจับ SF เนี่ยจะบางลงกว่า Glock 30 ธรรมดา ถ้า Glock 30 ธรรมดาเขาจะหนาครับเขาจะหนาออกมานะครับทำให้จับลำบากก็เลยพัฒนาออกมาเป็น SF ทำให้คอเนี่ยบางลงนะครับ แต่ส่วนสไลด์ก็ยังใช้สไลด์เดียวกับ Glock 30 อยู่ ส่วน Glock 30S เนี่ยเขาจะใช้โครงของ SF ก็คือ Short Frame นะครับ ตรงนี้สั้น แล้วสไลด์เนี่ย ก็จะบางลงนะครับ บางลงเท่า Glock 36 ส่วน Glock 30 กับ Glock 30 SF เนี่ยจะใช้สไลด์ที่หนาเท่ากับ Glock 21 นะครับ คือช่วงเนี้ยช่วงสไลด์นะครับ มันจะหนาออกมานะครับ และส่วนอีกจุดหนึ่งที่แตกต่าง Glock 30 Glock 30 SF กับ Glock 30S Glock 30 ธรรมดาจะมีระยะเดินไกลที่ไกลกว่านะครับ ไกลกว่า Glock 30S กับ Glock 30 SF นะครับ สองตัวเนี้ยจะใช้ระยะเดินไกลที่สั้นกว่า Glock 30 ธรรมดานะครับ ก็ ส่วนเอาหลักๆก็ที่แตกต่างเลยก็คือที่เห็นได้ชัดเลยก็คือสไลด์นะครับ สไลด์ของ Glock 30S เนี่ยจะบางกว่า Glock 30 แล้วก็ Glock 30 SF นะครับ จะเท่ากับ Glock 36 ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือขนาด.45 หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Glock 21 Glock 36 Glock 30 นะครับ ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้แหละครับ